สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับผม Chicken Style กันอีกเช่นเคยนะ คลิปนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Dark Souls สอง นะครับ เป็นเกมภาคสองนะนะ ภาคแรกก็เคยทำไว้แล้วนะ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ เข้าไปดูกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์มาแปะไว้ให้นะ ฮะ หาตัวกาออกไม่เจอ โอเคนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวต่อสู้นะครับ จากมุมมองด้านข้างนะ เดี๋ยวผม พาเข้าไปดูระบบการต่อสู้ของเกมนี้กันเลยดีกว่า รู้สึกว่าผมจะเล่นยังไม่ผ่านนะด่าน mission ที่ สองขีดสอง เนี่ย mission แรกก็เล่นผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็มีด่านแยกนะ หนึ่ง ถึง หนึ่งขีดสิบนะครับ สองก็เหมือนกันนะ ถึง สองขีดสิบ เกม ด่าน สองขีดสอง นี้ลองเล่นเข้าไปแล้วนะ รู้สึกว่า อืม ตายอย่างอนาถเลย โอเค ไปด่าน สองขีดหนึ่งแล้วกัน อ่ะ นี่ก็จะเป็นทีมของเรานะ จัดทีมได้ตอนนี้ สองทีมนะ แต่ตัวละครก็ไม่พอให้จัดถึง สองทีม ตัวละครก็ ตอนนี้ผมมีแค่ สาม ตัวเองนะ Start Mission ไปเลย ถึงจะเป็นเกมต่อสู้เงาแบบจากมุมมองด้านข้าง แต่ว่ากราฟิกนี้ บอกได้เลยว่าอลังการสุดๆ กราฟิกโคตรสวยอะ ตอนนี้ก็ผมเปิด auto ไว้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นเองนะ เกมนี้มีระบบ auto นะ แล้ว auto นี้ก็ หลากหลายนะ สามารถควบคุมได้จะมีอ่ะ auto play auto skill หรือว่า auto attack นะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนได้ ถ้าปิด auto attack นี่ก็ จะไม่เปลี่ยนตัวอัตโนมัตินะครับ จะจะสู้อัตโนมัติแล้วก็ใช้ skill อัตโนมัติ เดี๋ยวเรากดลองกดเปลี่ยนตัวมาดูนะ กดที่หน้าตัวละครเลย ชึบ เรียบร้อยนะครับ ถ้าเปลี่ยนมาถูกจังหวะนี้จะกลายเป็น combo ได้ด้วยนะ ผมว่า เปิด auto attack ไว้น่าจะเหมาะสมที่สุดนะ เปิด auto attack ไปเลย แล้วอีกด้านหนึ่งคือ auto skill นะครับผม ถ้าปิดคือเราต้องคอยใช้ skill เองนะ ตัวละครจะต่อสู้แบบ auto นะครับ แต่ว่าจะไม่ใช้ skill auto นะ เราต้องคอยกดใช้ skill เอง หรือจะปิดทั้งสองก็ได้นะ ควบคุมเอง ใช้แค่ auto play ก็แล้วแต่อ่าแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะ แต่ถ้าเราแต่ถ้าเราปิด auto play นี้เราจะเปิด เปิด auto skill หรือว่า auto attack ไม่ได้นะครับ อือหือไม่รอด
เมื่อโลกถูกความมืดมิดครอบงำ
ถึงเวลาที่เหล่าผู้กล้าต้องลุกขึ้นสู้
ปัดเป่าความมืดมิด
แนะนำว่าปิดเน็ตเล่นนะครับ เดี๋ยวผมปิดเน็ต โอเคนะครับ แค่นี้ก็จะไม่มีโฆษณามารบกวนระหว่างการเล่นแล้วนะ รอบนี้ ผมจะปล่อย auto ทั้งหมดเลยนะ เป็น Full Auto นะ สำหรับคนที่ไม่ค่อยถนัดเกมแนวแอคชั่นแบบผมเท่าไหร่ก็ บอกไว้เลยนะครับว่า auto เกมนี้นี่ไม่โง่เลยนะครับ ค่อนข้าง ดึงประสิทธิภาพออกมาได้ เยอะสุดเยอะกว่าผมเล่นเองแน่ๆล่ะ auto skill นี้จะจัดเต็มมากคือโหลด reload เสร็จก็ใช้ reload เสร็จก็ใช้ไปเลย ใช้ skill ได้ มีประสิทธิภาพสูงสุดนะ แล้วก็ attack ออกมาได้ตรงจังหวะมาก แต่ที่น่าห่วงของ ระบบ auto นี่ก็คือ ไม่มีการหลบให้นะ แต่ละตัวก็จะมีหนึ่ง skill นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการ เขาเรียกอะไร dash dash หลบนะครับผม ตรงนี้นะ ใช้ในการหลบนะครับ ใครที่ชำนาญเกมแนวนี้ผมว่าควบคุมเองน่าจะทรงประสิทธิภาพเยอะกว่านะ เพราะว่า auto ไม่หลบให้นะ แต่สำหรับคนที่ไม่ค่อยถนัดแนวนี้ แต่ผมนี่บอกเลยว่า auto เกมนี้ ไม่ธรรมดานะ มันเอ่อเรียกว่ายังไงดี ออกรบได้ ทรงพลังมากกว่าบังคับเองอะ auto เปิด auto ไปเยอะๆชนะ ชนะเพราะ auto ใครที่จะเล่นเน้นมาทาง ใช้ auto ก็แนะนำว่าอัปเกรดตัวละครนะครับ เน้นไปทาง อัปเกรดตัวละครไว้เยอะๆนะ ของรางวัลค่อนข้างเยอะเลย อ๋อ ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งเกมนี้ปรับกราฟิกได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะ ให้กราฟิก on นะครับ เราก็เลือกแค่จะ on หรือ off อันนี้ก็จะปิดนะ ปิดโหมดกราฟิกสูงนะ แต่ก็จะเป็นเปิดโหมดกราฟิกสูง อ่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นในการต่อสู้เมื่อกี้นะ เป็นการเปิดกราฟิกสูงสุดของเกมนี้แล้วล่ะ มีระบบ วี ไอ พี ด้วยนะครับ อ่า สมัคร วี ไอ พี เพื่อรับของรางวัลที่เยอะขึ้นนะ ของรางวัลที่ดีกว่า อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นการ อ่ะ รางวัลล็อกอินประจำวันนะครับ ตรงนี้ก็จะรางวัลจากภารกิจนะครับ รางวัลจาก quest อ่ะ กดรับไปเลยนะ ผมไม่ได้รับมาเยอะมาก เล่นอย่างเดียว กดรับไปรัวๆเลยส่วนมากจะเป็นโกอะทุกคน เดี๋ยวๆ มันมีกดรับทั้งหมดปะเนี่ย โอเคเอาไว้ก่อนนะครับทุกคน ไปดูอย่างอื่นก่อนดีกว่า ฮะ อันนี้ประมาณว่าเป็นคลังสินค้าของเรานะกระเป๋า พวกอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ สามารถขายได้นะครับ แต่ไปที่ของที่อยากจะขายนะ อ่ะ เซลล์ ได้สิบสามโก ได้ทองสิบสามเหรียญ ค่อนข้างถูกเลยนะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นประมาณว่าสร้างอุปกรณ์เหรอทุกคน อ่ะ ยังไม่เปิดเหรอ โอเค เป็น พูดให้เข้าใจง่ายก็คือจะเป็นระบบสร้างอุปกรณ์นั่นแหละ ช็อป ร้านค้านั่นเองนะส่วนมากตัวละครนี่จะใช้ อ่า โซ่ในการซื้อนะครับ เป็นสกุลเงินของเกมนี้นะครับ อันนี้ค่อนข้างหายากเลย ถ้าเติมน่าจะง่ายกว่า พวก อ่า โกนี่ส่วนมากจะซื้อของดีๆไม่ค่อยได้เลยทุกคน อ่า ของดีๆมักจะใช้โซ่ในการซื้อนะครับ และก็เอามาไว้ทำอะไร อ่า เดี๋ยวผมพาไปดู มันคือการเอามาไว้อัปเกรดอาวุธนะครับผม อ่า นี่จะเป็นตัวละครของเรานะ มีสามตัว อีก อีกตัวหนึ่ง นี่ตัวนี้ได้ชิ้นส่วนมาสองชิ้นเอง แต่ไปที่ Level Up นะครับ คือการอัปเกรดอุปกรณ์นะ ไม่ยากนะ อัปเกรดอุปกรณ์ อัปเกรด skill อันนี้จะเป็นอีกระบบของเกมนะ สวมใส่เพื่อเพิ่มค่าความสามารถนะ อ่า ในเกมนี้เขาเรียกว่า ปลั๊กอิน แล้วก็เครื่องสวมใส่ อ่า เกียร์นี่จะเป็นช่วยเราต่อสู้ด้วยนะ อืม สวมใส่เพิ่มค่าพลัง เนี่ย ตอนนี้ผมสวมเกียร์ไว้ ไหนล่ะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวพาไปดู นี่ <laughs> อยู่ข้างๆตัวละครนะครับ สวมใส่ไว้มันจะโผล่มาแบบนี้นะ ช่วยเราโจมตีได้ด้วย อันนี้ไม่ได้สวมใส่ไว้นะ ผมอยากเน้นอัปเกรดตัวนี้ชอบ ชอบความสามารถของตัวนี้ดีส่วนตรงนี้จะเป็น อ่า ดูโฆษณาแลกกับโซ่นะครับ เป็นสกุลเงินของเกมนี้นะ เอ่อ ต้องพูดถึงตรงนี้ด้วยสิทุกคน นี่ไง อันนี้คือส่งตัวละครไปทำภารกิจนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ส่งตัวละครไปทำภารกิจ แต่ผมแนะนำว่าเราควรมีตัวละครเยอะกว่านี้ค่อยส่งไปนะ อ่า ตอนนี้ผมมีตัวละครสามตัวใช่ป่ะ สมมุติว่าถ้าส่งไปหมดทั้งสามตัวนี่ เราจะต้องรอจนกว่าตัวละครจะทำภารกิจเสร็จตรงนี้นะ อืม เราถึงจะค่อยมาลงด่านได้ เออ ตัวละครยังไม่ว่างนะ ตัวละครมาลุยด่านหลักยังไม่ได้ ยังไม่ว่าง ถ้าส่งตัวละครมาตรงนี้นะ ต้องเคลียร์ภารกิจตรงนี้เสร็จ ค่อยมาลงด่านได้นะ เอ่อ ส่วนโหมดนี้จะเป็น เอ่อ เอาตัวละครทุกตัวเขาไปลุยพร้อมกันเลยนะ อันนี้จะลุยทีละตัวนะ ลุยทีละตัวสลับตัวละครลงมาเล่น อันนี้ก็จะเอาตัวละครลงมาเล่นพร้อมกันทุกตัวเลย เดี๋ยว เอ่อ ลองเข้าไปดูเลยแล้วกันนะ เปิดออโต้ไว้เลยแล้วกัน นี่ตัวละครมาครบทุกตัวลุยพร้อมกันเลย เอฟเฟกต์โคตรอลังการนะทุกคนสวยงามมาก สุดยอดอะกราฟิกโคตรอลังการนะ ผมว่าด่านนี้น่าจะชิวๆนะ เรียบร้อย ได้ของค่อนข้างเยอะเลยเนี่ย ส่วนมากจะเป็น ปลั๊กอิน ส่วนตรงนี้จะเป็นการจัดทีมนะครับผม มีค่าความสัมพันธ์ด้วยนะฮะ ต้องเลือกตำแหน่งในการจัดทีมดีๆนะครับผม อย่างตรงนี้อ่ะ อ่า สองตัวนี้ น่าจะไม่ถูกกันแหละ มาจัดวางตำแหน่งตรงนี้ เป็นหน้าสีฟ้านะ หน้าที่ไม่ค่อยยิ้มหน่อยนะ ทำให้ พลังลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนหน้ายิ้มสีชมพูนี้ พลังเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หน้าสีเขียวก็เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามนี้เลยนะ อ่า รายละเอียดอยู่ตรงนี้นะ สำหรับ อ่า การจัดเปลี่ยนตัวละครก็ไม่ยากนะครับ แต่ไปที่ ตัวละครนะ ก็ถือว่าปลดตัวละครมา เราจะใส่ตัวไหนเพิ่มเข้าไป อืม ตอนนี้ก็มีแค่สามตัวเองนะ แต่ที่หน้าตัวละครแล้วก็แตะที่ช่องว่างนะครับ โอเค ง่ายๆนะ การ อ่า จัดทีมของเกมนี้นะ จัดได้หลายทีมนะครับผม อ่า ตอนนี้มีตัวละครเท่านี้ ก็ จัดแค่ เท่านี้แล้วกันนะครับผม อ่า สำหรับเกมนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ